และที่สำคัญคือเครื่องเสียง Yamaha
เออยามา
ดีไหม
โคตรดี
ฮ่าด้วย
อะไร
คืองี้เล่าให้ฟังเรื่องเบื้องหลังของเครื่องเสียง Yamaha นิดนึงว่าทีม develop เนี่ย
อืม
เหตุที่เขาเลือก Yamaha เพราะว่า
ครับ
แน่นอนคนเล่นเครื่องเสียงจริงๆ ฝั่งญี่ปุ่นจะรู้ว่าบรรดาเครื่องเสียง Yamaha เนี่ยไอ้เครื่องเสียงญี่ปุ่นเนี่ย Yamaha กับ Onkyo คือดี ปัญหาคือ Onkyo มึงเจ๊งไปแล้วมันก็ต้อง
อืม ครับ
Yamaha สิวะ
อืม
ครับ
ทีนี้
ฮะ
เนื่องจากว่าอย่างนี้ออฟฟิศของ Mitsubishi เนี่ยมันอยู่ที่โอกาซากิ
อืม
อืม
โรงงานโอกาซากิฐาน develop อยู่ตรงนั้น
อืม อืม
ฮะ
ส่วนออฟฟิศของ Yamaha
อืม
อยู่นาโกย่า
อ๋
ครับ
ซึ่งพูดตรงๆนะ
อ
มันไปกลับกันแค่ครึ่งชั่วโมง
อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตเขาก็คือดีลกันได้ตลอด
อ๋อเห
ครับ
การประสานงานมาได้เร็ว
รอ
อืม
แล้วก็เลยมีการประสานงานกับทีมก็คือมา develop ก็คือเข้ามาดูรถกันจริงกันด้วย
อ๋อ
อืม
แล้วก็วางแผนวางซัมทำ sound อะไร ทีนี้ทีม Mitsubishi Motor อ่าเขาก็คุยกันกับทาง Yamaha Yamaha ขอเพลงที่คนไทยฟังเยอะๆ
อืม
และเป็นเพลงที่กำลังดังๆ ฮิตๆทั้งหลายแหล่เนี่ย
อืม
ส่งให้ Yamaha ฟังหน่อย เพราะว่า Yamaha จะได้คัดเลือกว่าเพลงไหน
โอ้
ควรจะใช้ในการเปิดเพื่อจะให้ลูกค้าได้ลองฟัง
ยามาฮ่าไหนยามาฮ่า
ท่าทอง
Yamaha ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะนะ
ญี่ปุ่น
โห
โอ้
และรายชื่อเพลงที่ออกมานั้นนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ Yamaha ญี่ปุ่นแนะนำให้ Mitsubishi Motor ทั้งญี่ปุ่นและเมืองไทยใช้สำหรับเปิดให้ลูกค้าได้ลองฟัง เพลงแรกดาวหางแฮนเล่ของเฟโลเฟโล
โอ้ยอันนี้ชอบ
อืม
ฉันรักเลยแหละเพลงนี้
อืม
ชอบมาก
เคยอยู่ในชีวิตของเธอ
ที่เหลือ
เออเออเออ
ที่ที่
อ่
เออเออเออ
เหลือได้ไหมอ่ะ
า
แล้วอีกเพลงหนึ่งคือจะบอกเธอว่ารักของพาคินสัน
โอ้
อีกเพลงหนึงคือเส้นบางๆของอินดิโก้
โอ้นี่ก็ชอบ
โอ้โห
ทั้งหมดนี้ Yamaha ญี่ปุ่น recommended ให้ฟัง และถ้าคุณจะฟังไปมอเตอร์โชว์เพราะในทุกรถคันโชว์ของ XForce ที่เป็น Yamaha เครื่องเสียงตรงนั้น
อืมอ๋อ
มี ยู เอส บีที่เป็น สาม เพลงนี้อยู่ในรถคันนั้นกรุณาไปฟัง
อ๋อเหรอ
ก็คือ ยูเอส บีหายไปแล้ว
ใช่
เฮ้ยดีว่ะ
ตอนนี้
ไม่ไม่ไม่และกูมีสูตรในการไปลองฟังดังนี้ กูเล่นละเวลาฟังหนึ่งฟัง
สูตรอะไรกัน
สาม เพลงนี้นะ เพลงไหนก็ได้แล้วแต่คุณชอบ ตั้งค่ากลางไว้ก่อนเป็นค่าศูนย์ไว้ก่อน
ขอขอสักเพลงเดียวนะไม่ให้แฟนฟังสามเพลงคนอื่นเขาจะดูรถ
เอาแค่ดะ เอาแค่เออเอาแค่ดาวหางไอ้ดาวหางฮันเล่ก็พอ
เฟโลเฟโลพอ
อ่าอ่า
หนึ่งตั้งค่ากลางไว้
อืม
สองพอสักประมาณกลางเพลง ดันเสียงใสเสียง treble ให้เป็นค่าเต็มสุดคือ สิบ
อ่า
เสียงกลางไว้ตรงศูนย์ และดันเสียงเบสไปบวกสาม
อ๋อ
แล้วก็ปรับโทน sound เป็น lively หรือว่าเป็นอ่าเป็น signature อย่างไรก็ได้
อื ม
แล้วลองเทียบนี่คือสูตรที่ฉันหามาแล้วว่าเหมาะกับทุกเพลงในทุกรูปแบบต่อให้จะเป็นเพลงร็อกเพลงดิบเพลงอะไรก็ตาม
อ๋อ
หรือจะแม้กระทั่งเพลงแจ๊สหรือเพลงอะไรก็ตาม เครื่องเสียงตัวนี้รับได้หมด และกูกล้าพูดว่า Sound Quality ดีกว่า Bang and Olufsen ใน Audi เอ ห้า ตัวใหม่
โอ
เย็ดเค้
และอันนี้คือไม่ใช่แค่กูพูดคนเดียว
อืม
ทุกคนที่ได้ไปลองพร้อมๆกับกูก็พูดแบบเดียวกัน